ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Channel นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จากที่เราจัดทำขึ้นเพื่อแชร์องค์ความรู้ให้กับทุกท่านนะคะ ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ การอบรมไม่สามารถลงไปทำในพื้นที่ได้นะคะ ทาง TIPMSE เราก็ยังอยากที่จะให้ความรู้กับสื่อสารกับทุกท่านในเรื่องของการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วนะคะ ซึ่งในตอนแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วในสำนักงาน ตอนที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ เพื่อประกอบองค์ความรู้ที่จะเล่าให้ท่านฟังนะคะ ค่ะ การจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วในสำนักงานนะคะ ทุกท่านคงเห็นนะคะว่าปัญหาขยะมูลฝอยในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะมีความรุนแรงมากนะคะ โดยยุคในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ หลายท่านคงนึกภาพออกนะคะ การกินอาหารการเป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ อาศัยช่องทาง Delivery กันเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ขยะของเราเกิดขึ้นอย่างมากมายมหาศาลนะคะ ในยุคของขยะที่มหาศาลเหล่านี้เราก็เองก็เพิกเฉยไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าอ๋อไม่ได้สถานการณ์เนี้ยเราก็มุ่งไปเรื่องของการรักษาสุขภาพอย่างเดียวนะคะ โดยละเลยเรื่องของสิ่งแวดล้อมไป นะคะ แต่เมื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติ กลายเป็นว่าเราต้องไปแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ตามมาในภายหลังอย่างยากเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นในในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปใช้ชีวิตที่สำนักงานก็ตาม แต่เราก็สามารถเก็บองค์ความรู้ว่าวางแผนก่อนที่จะกลับเข้าไปใช้ชีวิตในออฟฟิศของเราได้อย่างปกติ ค่ะ ขยะต่างๆค่ะ ตอนนี้นอกจากเรื่องของการจัดการขยะแล้วเนี่ย ขยะที่ลอยลงไปในสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นในทะเลหรือในมหาสมุทรเนี่ย ก็ส่งผลกระทบไปอย่างทั่วโลก โลกของเรามหาสมุทรแต่ละที่นะคะ มีการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันนะคะ ขยะที่อยู่ลอยในน้ำเนี่ย บางทีอยู่ในน่านน้ำไทยกันจริงๆ อาจจะลอยมาจากต่างประเทศก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นขยะที่เกิดจากประเทศไหนก็ตามส่งผลกระทบกับ สิ่งแวดล้อมทั่วประเทศทั่วโลกได้เหมือนกันนะคะ แล้วขยะเหล่านี้เมื่อลงไปอยู่ในแหล่งน้ำแล้วเนี่ย มันจะไปทำลายระบบนิเวศในแหล่งน้ำของเรานะคะ สิ่งสัตว์ที่ได้รับผลกระทบต่างๆ ก็คือสัตว์ทะเลสัตว์น้ำเนี่ยนะคะ ก็ล้มตายกันไปนะคะ แต่หลายๆท่านบอกว่าไม่ง่ายไม่ใช่หน้าที่ของเราเนี่ย คนเหล่านี้ต่างหากที่เป็นคนที่จะต้องจัดการนะคะ แก้ไขปัญหาขยะนะคะ เขามีหน้าที่การเก็บขยะก็เก็บไปสิ ทำไมจะต้องฉันจะต้องไปทำอะไรเหล่านั้นด้วย นะคะ อย่าลืมค่ะว่า คนเหล่านี้ทำหน้าที่เก็บรับขยะต่อจากมือท่านนะคะ แต่เขาเมื่อได้ขยะนั้นไปหากท่านไม่มีการคัดแยกหรือจัดการได้ถูกต้องเหมาะสม ขยะที่ถูกปนเปเหล่านั้นน่ะ มันก็จะกลายเป็นขยะไปจริงๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วขยะไม่ใช่ขยะค่ะ ลองมองถุงที่เขาสองคนจับนี่นะคะนั่นคือขุมสมบัติของเขาเลยนะคะ ถ้าหลายท่านที่เคยติดตามหรือขับรถตามรถขยะเหล่านี้จะเห็นเลยว่าถุงเหล่านี้ที่ห้อยอยู่ข้างๆรถเนี่ยคือสิ่งที่เป็นรายได้เสริมของคนกลุ่มนี้นะคะเขาจะทำการคัดแยกขยะเหล่านี้จากขยะที่ท่านทิ้งออกไป แต่ขยะบางประเภทหรือของใช้บางประเภทหากทิ้งรวมไปกับขยะประเภทอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนไม่สามารถนำกลับไปรีไซเคิลหรือกลับไปใช้งานใหม่ได้นะคะเราก็จะสูญเสียสิ่งขยะเหล่านั้นกลายเป็นขยะไปในที่สุดนะคะแต่ถ้าเราคัดแยกค่ะ ถ้าเราไม่จำหน่ายเราสามารถส่งต่อให้คนเหล่านี้ เพื่อให้เกิดวัสดุหรือวัตถุดิบที่เอากลับไปรีไซเคิลใหม่ได้นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องของการจัดการนะคะเราก็มาเรียนรู้ก่อนว่าปัจจุบันขยะมันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วมีอะไรบ้างค่ะ ก่อนที่จะไปรู้เรื่องขยะท่านทบทวนตัวเองดูสิคะว่าปัจจุบันท่านเป็นคนอย่างไร ท่านมีการจัดการขยะอย่างไรบ้าง ประเภทแรกไม่แยกเลยค่ะไม่เคยที่จะแยแสไม่เคยสนใจรวมมันไปให้หมดนะคะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มพวกที่แยกเฉพาะที่ขายได้ อย่างเช่นแก้วกระดาษพลาสติกกระป๋องอย่างนี้นะคะและสุดท้ายใครคะ ท่านใดคะที่แยกขยะทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ขยะเศษอาหารขยะอันตรายนะคะแยกไว้หมดเลย นะคะเพื่อให้ง่ายต่อการไปจัดการ ในหนึ่งวันนะคะเราบริโภคกันมากมายสิ่งที่เกิดจากการบริโภคของเราสุดท้ายมันก็คือสิ่งเหลือใช้หรือของเหลือใช้นั่นเอง โดยของเหลือใช้ในปัจจุบันนะคะเกิดขึ้นปีละนะคะยี่สิบกว่าล้านตันนะคะโดยที่ประเทศไทยเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจัดการขยะยี่สิบกว่าล้านตันเนี่ยปีละ สองหมื่น กว่าล้านบาท เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยเราสามารถใช้เงินตรงนี้ใช้ในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาประเทศได้ ในหลายๆอย่างนะคะแต่เราจำเป็นต้องเอาเงินก้อนนี้ มาเสียไปกับการจัดการขยะนะคะไป ยิ่งปริมาณขยะมากเราก็ต้องยิ่งเสียเงินหรือเสียงบประมาณของประเทศไปในจำนวนมาก คนไทยนะคะสร้างขยะกันวันละหนึ่งกิโลกรัมนะคะวันละหนึ่งกิโลกรัมต่อคน ซึ่งในหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยค่ะลองมองในรายละเอียดแล้วเราจะเห็นว่ามันมีขยะอยู่สี่ประเภทนะคะขยะอินทรีย์หรือขยะเศษอาหารมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าหนึ่งกิโลกรัมก็ประมาณหกขีด ขยะรีไซเคิลมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งกิโลกรัมก็ประมาณสามขีดส่วนที่เหลือก็คือขยะอันตรายและขยะทั่วไปนะคะจะมีอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออย่างละครึ่งขีดนะคะ ซึ่งขยะเหล่านี้ค่ะปัจจุบันที่มีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆหลายหน่วยงานนะคะเรามีแนวคิดแนวทางการจัดการหรือทำอย่างไรให้มันมีปริมาณน้อยลง หลักการหนึ่งที่ถูกหยิบยกเอามาพูดถึงก็คือเรื่องของหลักการ สาม อาร์ Reduce Reuse และ Recycle หลักการ สาม อาร์ คืออะไร เวลาเราพูดถึงหลักการ สาม อาร์ ปุ๊บ มาเลยค่ะตัวแรก reduce จริงๆในหลายๆองค์กรอาจจะมีการเอา สี่ อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ หรือ เจ็ด อาร์ มาใช้นะคะ อันนั้นอาจจะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันไป แต่หลักการถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยค่ะ ท่านลองยึดแค่หลัก สาม อาร์ นี้ก่อนนะคะ ถ้าทำได้เอาที่ สาม อาร์ นี้ก่อน สาม อาร์ มีแก่นหรือมีมีแนวความคิดอย่างไรที่จะต้องทำให้ได้ สาม อาร์ เนี่ย เรามาดูกันนะคะ ตัวแรก reduce การลดการใช้ เวลาพูดถึง reduce คนส่วนใหญ่จะนึกถึงแค่ถุงผ้า ปิ่นโต แก้วน้ำส่วนตัว แต่จริงๆ reduce นะคะ เป็นแนวแนวคิดนะคะ สู่การปฏิบัติ ซึ่งเป็นหลักคิด เวลาท่านทำอะไรหรือคิดอะไรเงี้ยค่ะ จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ถ้าท่านมีองค์ความรู้เรื่อง reduce ท่านจะทำให้ขยะน้อยลง โดยไม่จำเป็นอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมอะไรเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ท่านหุงข้าวนะคะ ท่านคำนวณปริมาณเม็ดข้าวที่เอามาหุงมากน้อยอย่างไร บางคนบอกว่า โอ๊ยหุงเผื่อไปก่อนที่เหลือไว้กินพรุ่งนี้ แต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้เราอาจจะเปลี่ยนใจไปกินอย่างอื่นก็ได้นะคะ ข้าวนั้นก็จะกลายเป็นข้าวเหลือ ในที่สุดก็กลายเป็นขยะไป ถ้าเรามีองค์ความคิดหรือองค์ความรู้ที่มองว่าเราทำอะไรแล้ว จะไม่เกิดเป็นของเสีย อันนี้ก็เข้าหลักของการ reduce ได้เช่นกันค่ะ แต่ reduce เราก็อาจจะมีเครื่องมือเข้ามาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงผ้า แต่การที่ท่านใช้ถุงผ้านะคะ ไม่ใช่ว่าบางคนบอกฉันพกถุงผ้าแล้ว แต่ฉันพกถุงผ้าใส่อะไร ใส่เอกสาร ใส่ข้าวของส่วนตัวนะคะ แต่เวลาไปช้อปปิ้งปุ๊บ ถุงผ้าในมือนะคะ ไม่ได้ถูกเอาไปใส่ของ กลับขอถุงพลาสติกใหม่แทนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ในประเทศไทยเราก็หันให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะ หลายๆห้าง หลายๆร้าน ร้านสะดวกซื้อก็ไม่มีการแจก เอ่อ ไม่มีการให้ง่ายๆแล้วนะคะ ทุกท่านอาจจะต้องมีการถือสินค้ากลับไปเอง หรือส่วนใหญ่ก็พกถุงผ้าแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นกระติกน้ำ อ่า ปิ่นโตนะคะ เราลองมองวิธีการที่เราสะดวกและสามารถทำได้นะคะ ทำให้กลายเป็นวิถีชีวิตของเรานะคะ ทำให้มันง่ายๆและสะดวกนะคะ แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วเนี่ย สามารถเอาทำให้เกิดขยะน้อยลงได้จะใช้วิธีการไหน สามารถออกแบบได้นะคะ เขาว่าเขาเรียกว่า Green Lifestyle นะคะ ลองหา Green Lifestyle ของตัวเองดูซิว่าเราจะมีวิธีการยังไงที่ทำให้ขยะน้อยลงได้บ้างค่ะ อา ตัวที่สองนะคะ ถ้าเราลดแล้วนะคะ ลดการลดคือการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางที่ดีที่สุด แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถลดลดได้แล้ว และจำเป็นต้องใช้จริงๆ เราจะทำยังไงให้มันเกิดความคุ้มค่า เราใช้หลักการนี้ค่ะ reuse ใช้ซ้ำค่ะ ใช้ซ้ำอย่างไรนะคะ มีวิธีการใช้ซ้ำมากมายค่ะ ในแง่ปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นภาพของการใช้ซ้ำในเรื่องของการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ สร้างสรรค์วัสดุมาเป็นสิ่งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ จริงๆการใช้ซ้ำมีหลากหลายวิธีค่ะ เอาง่ายๆที่ว่าท่านใช้ขวดแก้วใบนึงอ่ะ เมื่อดื่มเครื่องดื่มเสร็จ ท่านเอาไปล้างแล้วบรรจุอย่างอื่นใหม่นะคะ ไม่รีบเอาไปรีไซเคิลหรือไม่รีบเอาไปทำลายเอาไปทิ้งนะคะ นั่นถือว่าท่าน reuse แล้ว หรือแม้แต่กระป๋องนะคะ ถ้าเกิดท่านมองว่าเออจะสามารถไปปลูกต้นไม้ได้ หรือเอาไปใส่ของอื่นก็ได้นะคะ มันก็จะ ก็จะกลายเป็น reuse แบบหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่า reuse สำคัญที่สุดเลยค่ะ ท่านต้องใช้ให้ทรัพท่านต้องใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า แต่ต้องอย่าลืมว่าหลังการใช้งานแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านใช้ซ้ำแล้วอ่ะ มันจะ ไปที่ไหน มันจะไปอย่างไรนะคะ อย่างเช่น บางท่านบอกว่าเอากระป๋องกระป๋อง งาอาหารผลไม้หรือกระป๋องอาหารทั่วๆไปเนี่ยนะคะเอาไปปลูกต้นไม้ แต่อย่าลืมว่าการปลูกต้นไม้เราก็ปลูกได้ในระยะเวลาหนึ่ง แต่อนาคตกระป๋องใบนี้ก็อาจจะผุกร่อนเสียหาย และสุดท้ายก็กลายเป็นขยะเช่นกัน แต่แค่ท่านเอากระป๋องตัวนี้ไปรีไซเคิล เอาไปขาย เอาไปกลับเข้าสู่ วงจรของการรีไซเคิลนะคะ มันก็กลายเป็นกระป๋องใบใหม่นะคะ ไม่เกิดเป็นขยะ อันนี้อาจจะต้องมีการทบทวนวิธีการของท่านให้ดีก่อนว่าวิธีทางไหนถึงเหมาะสมที่สุดนะคะ สุดท้ายคือ R ตัวสุดท้ายก็คือ reduce อ่า recycle ขออภัยค่ะ recycle recycle คือปลายทางหรือจุดสิ้นสุดของวัสดุหรือบรรจุภัณฑ์ใดบรรจุภัณฑ์หนึ่งนะคะ ท่านใช้มาละ ท่านใช้ซ้ำเพียงพอละ สุดท้ายค่ะ เอาไปชุบชีวิตใหม่ให้มันค่ะ เอาไปทำความสะอาด เอาไปเข้าสู่กระบวนการแปลงเปลี่ยนหลอมทั้งกายภาพชีวภาพเคมีนะคะ กลับกลายมาเป็นบรรจุภัณฑ์ใหม่หรือผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ อันนี้ค่ะจะเป็นการปิดวงจรทำให้บรรจุภัณฑ์ของท่านเนี่ยเกิดการหมุนเวียนนะคะ ให้ตรงตามหลัก circular economy ได้นะคะ การรีไซเคิลนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการคัดแยกนะคะ ท่านต้องรู้จักการคัดแยกที่ถูกต้องและเหมาะสม ถึงจะทำให้เกิดการรีไซเคิลที่ถูกต้องนะคะ การคัดแยกอย่างแรกที่สามารถทำได้ก็คือเวลาออกไปข้างนอกท่านเคยเห็นถังขยะใช่ไหมคะ ถังขยะสี่ใบ แต่ละใบใส่ขยะแต่ละประเภทนะคะ เรามารู้จักกันว่าแต่ละประเภทมีอะไรแล้วก็สีใดบ้างนะคะ ขยะประเภทแรกขยะอินทรีย์ของเราหรือขยะเศษอาหารนะคะ เราใส่ถังขยะสีเขียวค่ะ นะคะ เอาง่ายๆค่ะ เห็นความเป็นธรรมชาติย่อยสลายได้มันเป็นใบไม้นะคะ สีก็คือสีเขียวที่จะสื่อถึงความเป็นใบไม้หรือย่อยสลายได้นะคะ ต่อมาค่ะ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน คือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปก็คือขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ ไม่เป็นอันตรายแล้วก็รีไซเคิลไม่ได้ค่ะ ก็จะจัดอยู่จัดอยู่ในขยะทั่วไป ถังที่สามค่ะสีเหลืองค่ะสำหรับขยะรีไซเคิลรีไซเคิลสีเหลืองนะคะสามารถเอาไปขายเอาไปจำหน่ายเอาไปแปรรูปได้เป็นขยะรีไซเคิลและสุดท้ายค่ะความเป็นอันตรายค่ะเราสื่อด้วยสีแดงค่ะถังสีแดงใส่ขยะอันตรายนะคะ ถังขยะอินทรีย์ขยะใส่เศษอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ ไปถึงหน้าถังแล้วบางคนบอกว่าของขยะมาชิ้นหนึ่งในมือเรามันมีหลายอย่างเหลือเกิน เรามีเวลากับมันไหมคะถ้าเรามีเวลาเราพยายามแยกให้มันออกจากกันอย่างเช่นลูกชิ้นเสียบไม้อ่ามาถึงถังขยะกินเกือบหมดละอ่าเราอยากจะทำให้มันถูกต้องทำอย่างไรนะคะแยกลูกชิ้นเศษลูกชิ้นและน้ำจิ้มออกนะคะใส่ลงในถังขยะเศษอาหารนะคะสีเขียวนะคะจากนั้นมีส่วนไหนในถุงลูกชิ้นที่สามารถรีไซเคิลได้บ้างคะอย่างเช่นถุงหูหิ้วชั้นนอกนะคะใช่ไหมคะถุงหูหิ้วชั้นนอกที่ยังไม่ปนเปื้อนนะคะทิ้งถังสีเหลืองได้เอาไปรีไซเคิลนะคะ แล้ว ขยะทั่วไป ส่วนไหนคะก็คือถุงพลาสติกชั้นในที่สัมผัส น้ำจิ้มสัมผัสลูกชิ้นแล้วนะคะถ้าเราไม่ทำความสะอาดเรายังถือว่าเป็นขยะทั่วไปอยู่แต่ถ้าบางที่เอาไปทำความสะอาดได้ถ้าเรากินที่บ้านไปล้างทำความสะอาดอ่าแล้วก็เอาไปตากแห้งสุดท้ายเอาไปจำหน่ายรีไซเคิลได้ค่ะ สุดท้ายค่ะในถุงลูกชิ้นนี้มีขยะอันตรายไหมคะ ไม่มีนะคะทุกคนจะคิดว่าไม้ลูกไม้เสียบลูกชิ้นเป็นขยะอันตรายไม่ใช่นะคะขยะขยะอันตรายต้องเป็นขยะที่มีสารปนเปื้อนประเภทสารเคมีหรือสารชีวภาพต่างๆนะคะที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อต่อชีวิตได้นะคะต่อร่างกายได้นะคะ อันนี้ถังขยะสีแดงค่ะ ซึ่งขยะทั้งสี่ประเภทก็มีการแยกแล้วเอาไปจัดการที่แตกต่างกันนะคะอย่างเช่นขยะอินทรีย์สามารถเอาไปทำปุ๋ยหมักอาหารสัตว์น้ำหมักชีวภาพแล้วก็ไส้เดือนได้ไปเลี้ยงไส้เดือนนะคะบางหมู่บ้านค่ะเอาไส้เดือนเนี่ยไปกินขยะเศษอาหารแล้วก็แปลงกลับมาเป็นปุ๋ยนะคะปุ๋ยที่เกิดจากมูลไส้เดือนนะคะซึ่งเอาไปจำหน่ายได้นะคะตัวไส้เดือนเมื่อโตขึ้นก็จะเอาไปจำหน่ายเป็นอาหารสัตว์ได้เหมือนกันนะคะ ในส่วนของขยะรีไซเคิลนะคะมีก็มีการจำหน่ายบริจาคไปทำในรูปแบบของตลาดนัดหรือธนาคารรีไซเคิลนะคะหรือเอาไปเปลี่ยนเป็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆก็ได้นะคะ ในส่วนของขยะทั่วไปในอดีตไม่มีการจัดการค่ะไม่มีการเอากลับไปหมุนเวียนใช้ใหม่ปัจจุบันค่ะมีการหมุนเวียนและขยะทั่วไปบางชนิดสามารถมาเอาไปเป็นวัตถุดิบเป็นเชื้อเพลิงสร้างพลังงานได้บางชนิดสามารถเอาไปทำเป็นถนนได้นะคะตอนนี้ก็มีการเอาพลาสติกเนี่ยค่ะไปเป็นส่วนผสมของวัสดุปูถนนนะคะหลายๆพื้นที่ก็มีการเอาไปใช้งานจริงๆแล้วนะคะและสุดท้ายขยะอันตรายค่ะอันนี้ไม่สามารถเอากลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้เพราะว่าจะติดเรื่องของสารปนเปื้อนต่างๆนะคะเราก็ต้องเอาไปจัดการอย่างถูกต้องนะคะไปฝังกลบหรือไปเผาโดยวิธีการทางวิชาการค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาของขยะอินทรีย์ที่เอาไปเลี้ยงไส้เดือนนะคะหรือเป็นถังหมักปุ๋ยนะคะถัง กองปุ๋ยหมักนะคะ นะคะอันนี้เป็นส่วนของธนาคารขยะรีไซเคิลนะคะซึ่งอันนี้หน้าตาของธนาคารขยะรีไซเคิลแห่งหนึ่งในเกาะหลีเป๊ะนะคะที่โรงเรียนนะคะเป็นการกิจกรรมที่โรงเรียนนะคะเด็กๆโรงเรียนนี้หลายๆคนเนี่ยได้เงินฝากในธนาคารเนี่ย ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเทอม นะคะเกิดจากการคัดแยกขยะเหล่านี้ค่ะเอาไปฝากที่ธนาคารนะคะ ขยะทั่วไปเนี่ยค่ะอย่างที่ท่านเห็นในภาพนะคะก็จะมีเรื่องของเชื้อเพลิงนะคะเราเรียกเชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ นะคะหรือว่าเอาไปเป็นวัสดุปูถนนนะคะ โดย ขยะที่ถูกคัดแยกอย่างถูกต้องก็จะมีการ ไปจัดการอย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์นะคะทางทางทางด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมได้ ซึ่งแนวทางการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ในสำนักงานนะคะเราก็มาดูกันค่ะว่าในสำนักงานเราจะทำการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ในสำนักงานได้อย่างไรนะคะ สำนักงานของท่านเป็นภาพไหนคะหนึ่งหรือสอง สวยงามสะอาดสบายตาหรือรกสกปรกรุงรังค่ะ หลายท่านอาจจะ บอกว่าอ๋อฉันขอเป็นสอง หนึ่งจุดห้าแล้วกันเพราะว่าบางจุดก็ดูดีเพราะว่าลูกค้ามาบางจุดก็เละเทะเพราะอยู่หลังโต๊ะชั้นงานเยอะไม่มีเวลาทำนะคะมีหลายรูปแบบนะคะ ถ้าท่านอยากเป็นแบบที่หนึ่งเราก็ต้องมีการจัดการที่ดีนะคะในขยะในสำนักงานเราก็มาดูก่อนว่าในสำนักงานของเราในออฟฟิศเนี่ยมีขยะอะไรบ้างนะคะจากการสำรวจค่ะพบว่าขยะที่มีมากในสำนักงานเนี่ยค่ะก็มีสูงสุดนะคะก็คือขยะประเภทกระดาษนะคะไม่ว่าจะเป็น กระดาษแบบไหนก็ตามกระดาษที่มีมากที่สุดนะคะก็คือกระดาษขาวดำนะคะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาค่ะกระดาษลังหรือกระดาษลูกฟูกมีอยู่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาก็คือกระดาษประเภทพวกหนังสือพิมพ์หรือสมุดหนังสือนะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายค่ะพวกกระดาษสีทั่วๆไปที่เป็นแผ่นๆนะคะก็จะอยู่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ที่เหลือค่ะส่วนที่เหลือนะคะก็จะมีพวกตลับหมึกหรือปากกาที่มีหมึกอันนี้ใครถือเป็นขยะอันตรายนะคะมีอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ ขวดแก้วประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กระป๋อง สามเปอร์เซ็นต์ นะคะขวดพลาสติกนะคะมีอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะและขยะเศษอาหารมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายค่ะอื่นๆมีอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ขยะเศษอาหารนี่คะแต่ละออฟฟิศหรือแต่ละสำนักงานจะมีจะมีตัวเลขที่แตกต่างกันกันนะคะบางสำนักงานมีมากเพราะว่าอาจจะมี food court หรือมีร้านอาหารอยู่ภายในนะคะแต่บางสำนักงานอาจจะมีน้อยเพราะว่าไม่มีการนำอาหารเข้ามาในพื้นที่ นะคะแตกต่างกันไป ซึ่งขยะที่เห็นได้มากที่สุดของเหลือใช้ที่เห็นได้มากที่สุดก็คือกลุ่มของกระดาษค่ะมีราว หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่สำนักงานเราจะทำอะไรกับเรื่องของการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์ได้บ้างนะคะ ง่ายๆค่ะเราต้องเซตวิธีการค่ะวิธีการที่ทำให้เกิดการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ในสำนักงานที่ดีที่สุดนะคะก็คือการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ทำอย่างไรให้องค์กรท่านมีวัฒนธรรมในการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วนะคะที่ดีนะคะ เราต้องสร้างคณะทำงานค่ะเมื่อมาดูว่าเราจะปรับวัฒนธรรมองค์กรได้อย่างไรนะคะ วิธีการนะคะสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะคะเราต้องมีเรื่องของกิจกรรมหรือมี รูปแบบการทำงานที่เห็นเป็นรูปธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งภาชนะรองรับการทำกิจกรรมรองรับหรือการสร้างมาตรการหรือข้อตกลงร่วมกันในองค์กรนะคะ ในส่วนของการตั้งถังขยะรองรับหรือภาชนะรองรับนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรค่ะว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนมีพื้นที่จำกัดไหมพื้นที่มากมายมหาศาลหรือพื้นที่ indoor outdoor แบบไหน สามารถออกแบบถังขยะได้แตกต่างกันไปค่ะ อย่างภาพแรกเนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ในสามสี่ภาพนี้จะเป็นพื้นที่ในสำนักงานหมดเลยนะคะถังขยะจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะคะมีการแยกประเภทตามเหมาะสมนะคะก่อนที่จะมาตั้งถังขยะสิ่งสำคัญอย่างแรกคือท่านต้องสำรวจก่อนว่าพื้นที่ไหนของท่านในสำนักงานเนี่ยมีขยะอะไรบ้างอย่างไรบ้างและปริมาณมากเท่าใดนะคะอย่างพื้นที่ส่วนกลางท่านอาจจะมีขยะมากเพราะคนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะอาจจะมีถังหลายประเภทหลายใบนะคะ แต่ว่าต้องดูว่าขยะประเภทไหนเกิดขึ้นในพื้นที่นั้นบ้างตัวอย่างเช่นในพื้นที่โรงอาหารอาจจะมีขยะเศษอาหารเยอะเราก็คงจะมีถังสำหรับขยะอินทรีย์แล้วก็มีถังสำหรับรีไซเคิลเพื่อใส่พวกขวดเครื่องดื่มต่างๆที่ทานเสร็จแล้วนะคะหรืออาจจะมีขยะถังสำหรับขยะ ไปเพิ่มเติมอีกใบหนึ่งนะคะแต่ขยะพิษอาจจะไม่จำเป็นสำหรับพื้นที่โรงอาหาร นะคะอันนี้เราก็ต้องขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆแล้วก็ออกแบบถังขยะให้เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพของถังขยะแบบหนึ่งที่มีในคอนโดแห่งหนึ่งนะคะ ก็มีการคัดแยก บรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะแยกตามประเภทลงลงรายละเอียดเลยนะคะเพราะเขาเป็นกิจกรรมนะคะ อันนี้เป็นถังขยะขนาดใหญ่ที่อยู่ในพื้นที่ backup ด้านหลังของของ ของอาคารแห่งหนึ่งนะคะอันนี้สำหรับรองรับขยะปริมาณมากเพราะว่าเกิดจากห้องพักหลายๆห้องนะคะ ต่อมากิจกรรมค่ะการสร้างกิจกรรมรองรับนอกจากการคัดแยกด้วยถังขยะหรือ ถังรองรับขยะแยกประเภทแล้ว บางสำนักงานอาจจะมีกิจกรรมเข้ามาเสริมเพื่อกระตุ้นให้พนักงานเข้าใจแล้วก็มีการมีกิจกรรมที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นอย่างเช่น ตลาดนัดรีไซเคิลนะคะตลาดตลาดนัดรีไซเคิลคืออะไร คือกิจกรรมอย่างหนึ่งค่ะที่ทุกคนเอาขยะรีไซเคิลมาเจอกันนะคะบางคนบอกว่าอยากอยากจะคัดแยกแต่ปัญหาคือแยกแล้วไม่รู้จะไปขายใครหรือขายยังไงนะคะตลาดนัดนี่อาจจะทำให้ สะดวกมากขึ้นนะคะทุกคนก็จะเอาขยะที่แยกแล้วเนี่ยเอามาจำหน่ายเอามาแลกเป็นสิ่งของหรือเอามา ทำอะไร ตามนะคะแล้วแต่ที่สำนักงานนั้นจะ กำหนดรูปแบบขึ้นนะคะตลาดนัดรีไซเคิลกิจกรรมนี้ไม่ยากค่ะเราจัดหาพื้นที่สักพื้นที่หนึ่งแล้วก็ คัดร้านรับซื้อที่ให้ราคาดีที่สุดนะคะมาทำการรับซื้อขยะที่ทุกฝ่าย คัดแยกมาทุกฝ่ายจะได้รับข่าวสารจากทีมคณะทำงานของตลาดตลาดนัดรีไซเคิลนะคะพอรู้แล้วว่าจะจัดวันไหนเวลาไหนทุกคนก็ลงมาพร้อมกันพร้อมขยะรีไซเคิลนะคะแล้วก็มาทำการชั่งน้ำหนักแลกเปลี่ยนเป็น เงินหรือว่า แต้มหรือว่าสิ่งใดก็ตามตาม รูปแบบจะกำหนดนะคะบางสำนักงานนะคะเอามาแลกเป็นแต้มเพราะว่าจะเอาไปแลกเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เป็นสินค้าของออฟฟิศหรือบริษัทนั้นๆนะคะจัดขึ้นมาให้นะคะแต่บางสำนักงาน มีการแลกเป็นเงินเงินประจำฝ่ายเงินประจำองค์กรของเขานะคะ หรือบางที่ทำกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองนะคะอาจจะประกวดกันค่ะแต่ละฝ่ายเนี่ยทำการจัดการตามองค์ความรู้ที่ได้ไปนะคะหลังจากนั้นก็จะตั้งคณะทำงานหรือตั้งคณะกรรมการไปตรวจประเมินในฝ่ายหรือองค์กรนั้นๆนะคะตรวจประเมินทั้งความสวยงามสะอาดเรียบร้อยการทำงานที่ถูกต้องมีการสื่อสารที่ดีนะคะเพื่อทำให้เกิดการ เกิดความภูมิใจของผู้ปฏิบัติงานนะคะ ตู้แลกบุญอันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำมีการซื้ออุปกรณ์มารองรับก็คือเอาตู้เนี่ยค่ะมารับตัววัสดุรีไซเคิลบางประเภทนะคะแล้วแปลเปลี่ยนเป็นเงินบริจาคหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะคะขึ้นอยู่กับองค์กรนั้นๆจะกำหนดขึ้น นะคะอันนี้คือภาพกิจกรรมรณรงค์นะคะในแต่ละสำนักงานก็มีกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็สร้างองค์ความรู้ก็ผูกจิตสำนึกให้กับพนักงานในองค์กรด้วย นอกจากนั้นก็จะมีการกำหนดมาตรการค่ะนอกจากกิจกรรมแล้วก็ตั้งถังแล้วมาตรการเป็นส่วนสำคัญเพราะจะเสริมทำให้พนักงานเนี่ยมีความเข้าใจและทำงานด้วยกันได้มากขึ้นนะคะบางองค์กรบอกมีมีถังรองรับแล้วแต่มีมีกิจกรรมแล้วแต่ไม่มีมาตรการควบคุมหรือว่ามาตรการที่ส่งเสริมใดๆพนักงานก็จะบางท่านก็จะเพิกเฉยบางท่านก็ให้ความมีส่วนร่วมมากนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะมีมาตรการหรือข้อตกลงร่วมกันคุยกันค่ะทุกฝ่ายส่งตัวแทนเข้ามาหารือกันว่าเราจะตั้งกฎอะไรในสำนักงานได้บ้าง มีออฟฟิศแห่งหนึ่งค่ะที่ทางสถาบันไปเป็นที่ปรึกษาให้มีการตั้งกฎเลยค่ะว่าห้ามนำกล่องโฟมเข้ามาในพื้นที่สำนักงาน นะคะและให้ใครที่ พกปิ่นโตถุงผ้าถ้ามีก็จะมีกล้องแคนดิดเอาไว้นะคะแล้วก็เก็บภาพมาให้รางวัลนะคะอันนี้ผู้บริหารสร้างแรงจูงใจให้พนักงานนะคะเป็นมาตรการหนึ่งนะคะนอกจากนั้นก็จะมีการ มาตรการการไม่ใช้ บรรจุภัณฑ์ที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะมาหันมาใช้ใบตองในงานในในงาน ที่มีการกินอาหารร่วมกันนะคะ หรือมีการสร้างวัฒนธรรมในการจัดตั้งถังรองรับคัดแยกประเภทมีการรับบริจาควัสดุรีไซเคิลต่างๆเพื่อไปส่งให้กับองค์กรการกุศลต่างๆหรือการส่งเสริมเรื่องของการใช้กระดาษสองหน้านะคะแล้วก็กระดาษเอาไปรีไซเคิลนะคะ ตัวอย่างการจัดการขยะในสำนักงาน วันนี้ทาง TIPMSE เราก็มีตัวอย่างนะคะของตัวสำนักงานของออฟฟิศ TIPMSE เองนะคะ TIPMSE เป็นองค์กรยังไงสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะเราตั้งออฟฟิศเราตั้งอยู่ในอาคารแห่งในพื้นที่ของมทรกนะคะ ซึ่งเราอยู่ในพื้นที่บางชั้นของของตึกแห่งนี้นะคะแต่เรามีการจัดการเราย้ายมาที่ออฟฟิศเนี้ยประมาณสองปีเศษละนะคะแต่เรามีการจัดการที่ดีอย่างต่อเนื่องมาเสมอนะคะตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะเรามีการตั้งถังขยะ รองรับขยะแต่ละประเภทนะคะโดยยึดพื้นที่ส่วนกลางเป็นหลักนะคะเพราะว่าเราออฟฟิศเรามีพื้นที่จำกัด เราใช้พื้นที่ส่วนกลางเป็นพื้นที่แยกประเภทขยะที่ละเอียดเรามีถังรองรับเศษอาหารนะคะเป็นถังขนาดเล็กที่มีการกรองน้ำมีช่องสำกรองน้ำนะคะเราขยะส่วนที่แห้งไปเข้าตู้ไปทำปุ๋ยหมักนะคะส่วนน้ำจะไปเททิ้งนะคะขยะประเภทอื่นเราก็จะมีการเอาไปจำหน่ายแล้วก็เป็นสวัสดิการของออฟฟิศสำนักงานขยะพิษก็จะส่งให้กับทางกทมนะคะ ในส่วนของถังรองรับเศษอาหารเนี่ยค่ะเราก็จะส่งไปยังเครื่องนะคะกำจัดเศษอาหารนะคะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยนะคะปุ๋ยตัวนี้ก็จะเอาไปแจกจ่ายให้กับพนักงานแล้วก็ผู้บริหารที่สนใจสามารถมาขอรับได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะในส่วนของขยะรีไซเคิลเรามีกิจกรรมรับซื้อขยะรีไซเคิลโดยแลกเปลี่ยนเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะรวมถึงมีการตั้งถังสีเหลืองนะคะรองรับขยะรีไซเคิลแล้วเอาไปจำหน่ายให้กับร้านรับซื้อนะคะ ในส่วนของขยะทั่วไปนะคะเรารองรับด้วยถังสีน้ำเงินนะคะตัวนี้เราจะส่งสำนักงานเขตสาทรไปกำจัดนะคะรวมเช่นเดียวกับขยะในถังสีแดงนะคะ ก็ให้ทางสำนักงานเขตมาส่งทุกสิบห้าวันนะคะ อันนี้เป็นถังตัวอย่างถังรองรับเศษอาหารที่ทางเราจะซื้อมาเพื่อใส่พวกเศษอาหารแล้วส่วนด้านบนนะคะที่เป็นขยะเศษอาหารที่ไม่มีน้ำนะคะเราก็จะเอาไปเข้าเครื่องกำจัดเศษอาหารเป็นปุ๋ยนะคะ นอกจากนั้นในเรื่องของขยะรีไซเคิลนะคะเราก็จะมีถังเราร่วมกับกับทาง เอส ซี จี ทำโครงการ Paper X นะคะรับ คัดแยกกระดาษนะคะเพื่อเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นกระดาษ เอ สี่ ใหม่นะคะทาง เอส ซี จี เขาก็จะมีการกำหนดปริมาณการแลกเปลี่ยนไว้นะคะเราก็นำกระดาษที่ใช้แล้วเหล่านี้นะคะไปส่งให้กับ เอส ซี จี แล้วก็ได้กระดาษใหม่มาใช้ในสำนักงานนะคะ ขยะทั่วไปอันนี้ส่งทางสำนักงานเขตสาทรค่ะขยะสีแดงอ่ะขยะอันตรายก็เช่นกันค่ะ ซึ่งนอกจากกิจกรรมเหล่านี้นะคะเราเน้นเรื่องของการสักเราใช้หลักการ สาม อาร์ ก็คือ มีการตั้งจุด ให้ยืมถุงผ้านะคะและกล่องข้าวนะคะแล้วก็มีการส่งเสริมการใช้พวก กล่องข้าวช้อนส่วนตัวส้อมส่วนตัวแล้วก็หลอดส่วนตัวนะคะรวมถึงการรณรงค์สร้างความรู้ให้พนักงานผ่านไลน์กลุ่มของพนักงานสภานะคะให้มีการกินข้าวอย่างไม่มีขยะนะคะใช้กล่องหรือภาชนะส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีการสร้างองค์ความรู้ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของห้าสอนะคะซึ่งพนักงานก็จะมีการให้ความสำคัญกับเรื่องการคัดแยกหรือการจัดการขยะที่สั่งสมบนโต๊ะทำงานของตัวเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการจัดการขยะในสำนักงานของออฟฟิศของ TIPMSE นะคะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะซึ่งท่านใดหากสนใจนะคะสามารถติดต่อขอรับคำปรึกษาได้จากทาง TIPMSE Service นะคะทางหมายเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม นะคะคืออยากจะลองทำแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรและไม่รู้จะเริ่มต้นด้วยวิธีไหนนะคะเริ่มลองโทรมาปรึกษาดูก่อนได้หรืออาจจะเข้าไปยัง TIPMSE Facebook นะคะอ่าแล้วก็เข้าไป inbox นะคะสอบถามมาติดต่อมานะคะได้นะคะเราสามารถแอดมินเรานะคะเราก็มีการตอบตอบกันอย่างต่อเนื่องในช่วงเวลาทำงานนะคะ แต่นอกเหนือไปจากนั้นนะคะยังมีองค์ความรู้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการคัดแยกเพิ่มมูลค่าค่ะซึ่งการคัดแยกเพิ่มมูลค่านะคะ อ่าเราจะแบ่งบรรจุภัณฑ์นะคะออกเป็นห้าประเภทคือแก้วกระดาษพลาสติกกระป๋องและกล่องเครื่องดื่ม ถ้าใครอยากรู้ว่า แก้วแยกอย่างไรแล้วมีคุณสมบัติอย่างไรทำไมถึงต้องแยกทำไมถึงต้องรีไซเคิลแล้วรีไซเคิลแล้วกลายเป็นอะไรนะคะคลิปหน้าค่ะมาติดตามการจัดการขยะและบรรจุภัณฑ์ในสำนักงานตอนที่สองต่อในคลิปหน้าค่ะเป็นการเพิ่มมูลค่าแก้วนะคะสนใจนะคะติดตามผ่านทาง Facebook ของ TIPMSE ได้นะคะว่าคลิปของเราคลิปหน้าจะมาเมื่อไหร่นะคะติดตาม TIPMSE Facebook ได้ค่ะสำหรับวันนี้คลิปที่หนึ่งการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์ในสำนักงานขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้นะคะสนใจอยากได้รับการอบรมออกแบบหลักสูตร หรือสร้างองค์ความรู้ต่างๆให้กับพนักงานในองค์กรของท่านติดต่อ TIPMSE นะคะ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เก้า สาม ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ